ราคาของหน่วยความจำที่พุ่งขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องนะครับถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ในปีที่ผ่านมานะครับทำให้บริษัท Apple นะครับเริ่มเห็นผลกระทบแล้วนะครับกับกำไรของสินค้าที่ขายกับลูกค้าในไตรมาสที่ผ่านมาและไตรมาสต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยทีมคุกกำลังพิจารณานะครับว่าจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ยังไงนะครับสาเหตุทุกอย่างนะครับมันเกิดจากสิ่งที่ทุกคนเรียกว่า เอ ไอ ครับ
We need a lot of memory this year. That's a good, that's a good point. We need memory for H B M memory for uh, performance. We need uh, L P D D R for uh, low power memory, because the A I has to have memory. Intelligence needs to have memory. And so we need a lot of memory for intelligence. I think that the entire supply chain is challenging this year because demand is so much more. You know, the supply has been growing a hundred percent every year, but supplies demand is going faster than that. And so we, we, we are going to have a very good year.
ผู้ติดตามนะครับแจกฟรี เอ ไอ คุณพ่อนักลงทุนนะครับพอพิมพ์ชื่อหุ้นออกมานะครับจะปรากฏเป็นกราฟนะครับรูปแบบธุรกิจของบริษัทนะครับว่าทำอะไรบ้างรายได้ไตรมาสล่าสุดเติบโตเป็นยังไงนะครับมี backlog อยู่เท่าไหร่ pipeline เท่าไหร่นะครับสำหรับสมาชิกนะครับจะได้ เอ ไอ จังหวะลงทุน เอ ไอ เช็คข่าวดีข่าวร้ายของหุ้นย้อนหลัง สามสิบถึงหกสิบ วันนะครับ เอ ไอ เช็คไตรมาสล่าสุดนะครับแล้วก็ เอ ไอ หาหุ้นยอดฮิตนะครับเพิ่มเติมของสมาชิกนะครับจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับในการชมคลิปก่อนคนอื่นนะครับแล้วก็คลิปพิเศษที่ไม่ได้เปิดเผยทาง Public นะครับรวมถึงการอัปเดตการซื้อการขายหุ้นในแต่ละวันนะครับศึกษาก่อนลงทุนเสมอนะครับขอบคุณมากครับเทรนด์ของโลกกำลังเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้เนี่ยผู้คนชอบ เอ ไอ มากขึ้นนะครับแล้วก็อยากใช้ เอ ไอ กันมากขึ้นนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเกือบทุกคนเนี่ยพยายามจะต้องการเป็นเจ้าของนะครับแล็ปท็อปมือถือนะครับหรือว่า gadget ต่างๆเนี่ยที่สามารถใช้ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถนะครับผลิตนะครับสินค้าอย่างเช่นอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆเนี่ยส่งมอบให้กับลูกค้าได้ทันนะครับ iPhone เนี่ยถือว่าขายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ของ Apple เลยนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยการขาดแคลนไม่ใช่แค่เรื่องของ ซี พี ยู นะ Memory ก็ยังขาดแคลนอีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกือบๆทุกบริษัทนะครับพยายามโฟกัสไปที่การผลิตเพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลเป็นหลักนะครับ แล้วบังเอิญนะครับวัตถุดิบหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้สร้างศูนย์ข้อมูลนั้นเนี่ยมันดันเป็นวัตถุดิบเดียวกันนะครับกับที่ใช้ผลิตพวกมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับนั่นแปลว่าอีก สาม เดือนข้างหน้านะครับหรืออาจจะภายในเดือนหน้านี้นะครับผมคาดการณ์เอาไว้ว่านะครับน่าจะนะครับมีการขึ้นราคาสินค้า iPhone iPad MacBook นะครับ AirPods นะครับรวมถึงแล็ปท็อป พี ซี การ์ดจอต่างๆในอนาคตขึ้นไปอีกนะครับเพราะเนื่องด้วยความผันผวนของราคา Memory นั่นเองนะครับ ทาง Bloomberg Finance ก็ได้ทำ report ออกมาแล้วนะครับว่า ดี แรม กับ เอ เอ็น ดี ปี สองสอง สองสาม สองสี่ เห็นไหมมีช่วงหนึ่งที่ demand มันตกราคาก็ตกใช่ปะแต่พอปี สองห้า เป็นต้นมาเนี่ยราคาพุ่งขึ้นสูงนะครับ จากประมาณนี้นะครับประมาณสองเนี่ยนะครับพุ่งขึ้นไปถึงตอนนี้ indicator เนี่ยประมาณ สิบสี่ แล้วนะครับพุ่งขึ้นมากกว่า เจ็ด เท่านะครับซึ่งเรื่องของ Memory ที่ราคาแพงขึ้นอย่างผันผวนมากๆนะครับไม่ได้กระทบเฉพาะราคาของแล็ปท็อปหรืออุปกรณ์ device ต่างๆนะกระทบ earning นะครับของบริษัทใหญ่ๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft นะครับ Apple นะครับที่บอกว่าราคา Memory ที่ผันผวนเนี่ยอาจจะกดดันกำไรนะครับ Gross Margin ระยะสั้นในไตรมาสต่อไปได้เลย วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึงบริษัทที่เป็นที่พูดถึงมากๆในช่วงนี้นะครับไม่ใช่ Micron ไม่ใช่ Samsung นะครับไม่ใช่ เอส เค Hynix นะครับแต่เป็นบริษัท SanDisk นั่นเองนะครับที่ หนึ่ง ปีนะครับราคาเติบโตมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าไตรมาสล่าสุดของเขานะครับที่ตอนแรกเนี่ยราคา Pre-market เนี่ยพุ่งไปถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย Market Sentiment นะครับก็กดดันราคาหุ้นนะครับให้ลงไปบวกแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยมันไตรมาสดีมากขนาดนั้นจริงหรือเปล่า ผลประกอบการไตรมาส สอง ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก นะครับของบริษัท SanDrive สามพัน billion นะครับเติบโต Q ต่อ Q เนี่ยไตรมาสต่อไตรมาสนะครับมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เทียบปีต่อปีเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในขณะที่กำไรต่อหุ้นนะครับปีต่อปีเนี่ยเติบโตถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าเทียบเป็นไตรมาสเนี่ยเติบโตมากถึง สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับรวมถึงตัว gross margin เองเนี่ยก็เติบโตถึงประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับและแน่นอนนะครับสิ่งสำคัญที่สุดของบริษัทตอนนี้คือ free cash flow นะครับกระแสเงินสดอิสระเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีมากถึง แปดร้อยสี่สิบสาม ล้านแล้วนะครับใกล้เคียงกับ หนึ่ง billion แล้วนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเลขของ SanDrive ณวันนี้นะเป็นเพราะคำว่า เอ ไอ Super Cycle ล้วนๆเลยนะครับเพราะความต้องการของ Data Center ที่พุ่งสูงขึ้นนะครับการขยายตัวโครงสร้างต่างๆนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยธุรกิจ Memory เนี่ยไม่ใช่เหมือนธุรกิจแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว พอมาดูปัจจัยที่ขับเคลื่อน Gross Margin ไปสู่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เกิดจากที่ไตรมาสก่อนหน้านะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับ ตอนนี้เนี่ยขยับขึ้นมาเรื่องของการเพิ่มราคาเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็การขายสินค้าที่เป็น Premium Mix มากขึ้นนะครับ ก็คือสินค้า Data Center นี่แหละ อีก เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ cost ต้นทุนน่ะลดได้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์โดยรวมเลยทำให้ SanDrive ตอนนี้มี Gross Margin สูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ และสถานะเงินสด Net Cash ตอนนี้เนี่ย เก้าร้อยสามสิบหก ล้านนะครับ โดยสามารถชำระหนี้คืน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านทั้งหมดไปแล้ว เจาะลึกกลุ่มธุรกิจ Data Center นะครับ หัวใจสำคัญของการเติบโตเนี่ย เติบโต Q ต่อ Q นะ ไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยสูงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ คิดเป็นเงินมากกว่า สี่ร้อยสี่สิบ ล้านนะครับ โดยเกิดจากการยอมรับนะครับของบริษัท Hyperscale เจ้าหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ย confirm กันแล้วนะครับว่าน่าจะอุดหนุนกันไปอีกนานเลยนะครับ โดยสินค้าล่าสุดนะครับตัว พี ซี แอล อี Gen ห้า เนี่ยก็ได้รับการผ่านอนุมัติแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเร่งการผลิตภายในปี สองหก นี้เหมือนกันนะครับ และยังมีการพูดคุยกับ Hyperscale อีกเจ้าหนึ่งด้วยนะนะครับว่าจะซื้อสินค้าของ SanDrive ในระยะยาวต่อเนื่องไปอีกนะครับ ในอนาคตเองเนี่ยเขาก็พยายามทำสินค้าที่มีขนาด เป็นใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เหมาะกับ Data Center มากขึ้นนะครับ อันเดียวก็คือจุความจุได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ทำให้สินค้าเนี่ยเหมาะกับ Hyperscale รายใหญ่ต่างๆ ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะผ่านอนุมัติกับทั้ง สอง รายเช่นเดียวกัน และส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับของเรื่องนี้นะครับก็คือสิ่งที่ชื่อว่า NAND นะครับหรือว่า NAND นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้รับการยอมรับแล้วนะครับว่าเป็นเทคโนโลยีที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับโลกในยุค เอ ไอ นะครับ NAND เนี่ยได้รับการยอมรับแล้วว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความต้องการการจัดเก็บข้อมูลทั่วโลก และปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะก็คือโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ นะครับคำพูดโดยคุณ ซี อี โอ ของ SanDrive อธิบายให้ฟังสั้นๆ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยโลกของ เอ ไอ เนี่ยแบ่งเป็น สอง ตัวใช่ไหม ตัวหนึ่งคือเรื่องของ Training นะครับ ก็คือสมมติเปรียบเสมือนนะครับนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยเราส่งเข้าไปเรียนในมหาลัยใช่ไหม ไปส่งเรียนหมอเนี่ยนักศึกษาก็ต้องไปอ่านหนังสือนะครับ ไปสอบโน่นสอบนี่นะครับ Training มันนะครับวันหนึ่งนะครับเขาก็เลยกลายเป็นหมอนั่นเองนะครับ ซึ่ง step ต่อมาเนี่ยเขาก็จะเอาหมอคนนี้นะครับเอาไปฝึกในมุมของ inference นะครับ ก็คือการให้หมอคนนี้เนี่ยนะครับสามารถนะครับฝึกในการที่จะทายได้ว่าเอ้ยคนไข้มาแบบนี้นะครับจะเป็นโรคชนิดไหนนะครับโรคแบบนี้รักษายังไงนะครับ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า training แล้วก็ inference นั่นเองนะครับ ซึ่ง NAND เนี่ยเลยเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการที่จะจัดเก็บข้อมูลนะครับให้ทาง เอ ไอ เนี่ยสามารถหยิบหนังสือนะครับบอกข้อมูลออกมาจาก library ในมันสมองได้นะครับ เป็นเหมือนมันสมองของ เอ ไอ ในโลกต่อไปเลย แล้วธุรกิจกลุ่มอื่นของ SanDrive เป็นยังไงนะครับ ฝั่ง Edge นะครับหรือว่าฝั่งในส่วนของพวก พี ซี มือถือต่างๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีdemand มากกว่า Supply แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในปัจจัยที่ผลิตไม่ทันเหมือนกันนะครับ ไตรมาสต่อไตรมาสก็ยังโตถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ คิดเป็นรายได้ หนึ่งจุดหกแปด billion นั่นเองนะครับ ส่วนฝั่ง consumer segment นะครับ ก็คือฝั่ง memory แบบ ยู เอส บี ต่างๆนะครับ หรือว่า ยู เอส บี ซี เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็โต สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยปัจจัยจริงๆเนี่ยเกิดจากที่ตอนนี้เนี่ย SanDrive หันไปขายนะครับตัว Memory ที่มีขนาดแล้วก็ความต้องการแบบพรีเมียมมากขึ้นนะครับ มีตัวอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเนี่ยต้องการสินค้า Memory แบบนี้ที่เป็นพรีเมียมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัว SanDrive Extreme Fit นะครับ หรือว่าเป็น Memory ขนาดเล็กจิ๋วนะครับ เท่าประมาณเล็บของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าลิขสิทธิ์นะครับร่วมกับ FIFA นะครับ ทาง ซี อี โอ เนี่ยก็มายอมรับเหมือนกันนะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่วิวัฒนาการโมเดลธุรกิจอันใหม่นะครับ ซึ่งจากปกติเนี่ยที่มีการสั่งของกันรายไตรมาสนะครับ แล้วก็มีความผันผวนเรื่องราคาต่างๆด้วยนะครับ เลยทำให้ Memory เนี่ยนักวิเคราะห์ต่างๆนะครับมองเป็นธุรกิจตาม cycle นะ เดี๋ยวราคาขึ้นเดี๋ยวราคาลงเนี่ยผลประกอบการเนี่ยไม่ได้แน่นอนแน่นอนนะครับกำไรก็อาจจะโตแค่ช่วงนึงแล้วก็drop ไปนะครับ แต่ SanDrive บอกว่าหลังจากนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนวิธีการนะครับเป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้ทำการเซ็นสัญญาระยะยาวนะครับกับบริษัทใหญ่เจ้าหนึ่งนะครับ จริงๆก็คือ Hyperscale นั่นแหละ ไปแล้วนะนะครับเพื่อรองรับนะครับ supply chain ในอนาคตทั้งหมดนะครับและ SanDrive เองก็จะได้โฟกัสนะครับไปที่การเซิร์ฟให้กับลูกค้ารายนี้อีกด้วยนะครับแล้วในอนาคตเองก็จะมี การพูดคุยนะครับในเชิงสัญญาแบบนี้อีกหลายฉบับนะครับเพื่อการันตีนะครับว่ารายได้ของบริษัทนะครับไม่ใช่แค่รายไตรมาสอีกต่อไปนะครับเรากำลังจะพูดถึงการเติบโตเป็นหลายปีติดต่อกัน การคาดการณ์ที่บ้าคลั่งของ SanDrive นะครับถือว่ายังเวอร์เวอร์มากจริงๆนะครับเพราะรายได้ปัจจุบันเนี่ยสาม billion ใช่ไหมไตรมาสหน้าเขาบอกว่าจะขึ้นไปเป็น สี่จุดสี่ ถึง สี่จุดแปด billion นะครับนั่นหมายความว่าเติบโตมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Gross Margin ที่บอกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับไตรมาสหน้าจะขึ้นเป็นถึงเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคือ Gross Margin ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนมันเหมือนขึ้นราคาแบบก้าวกระโดดเลยนะครับและกำไรต่อหุ้นนะครับจากวันนี้นะครับมีแค่ประมาณ หก เหรียญนะครับต่อหุ้นนะจะขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับหรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจากไตรมาสนี้เลยนะครับและ ซี อี โอ ยังย้ำอีกนะครับว่าในไตรมาสหน้านะครับทางตลาดของ Memory นะครับหรือว่า NAND เนี่ยจะยังคงขาดแคลนอย่างหนักอยู่นะยังเป็นช่วงที่แบบว่า Data Center เนี่ยยังคงมีความต้องการค่อนข้างสูงนะครับเราถึงกล้าประกาศ Guidance นะครับหรือว่าการคาดการณ์แนวโน้มในอนาคตที่สูงได้แบบนี้ มีความต้องการเยอะขนาดนี้นะครับเซ็นสัญญาระยะยาวมากขึ้นนะครับ SanDrive ก็ไม่พลาดนะครับที่ทำการต่อสัญญานะครับบริษัทในประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับกับโรงงานในการที่จะช่วย supply นะครับวัตถุดิบนะครับแล้วก็สินค้าต่างๆให้กับ SanDrive นะครับต่อไปอีก สิบ ปีนะครับเพื่อรองรับนะครับการส่งมอบสินค้านะครับให้กับลูกค้าในระยะยาวได้ด้วยนะครับโดยที่จะได้มั่นใจได้ว่าจะไม่พลาดนะครับในการส่งมอบทั้งรายได้และก็กำไรที่มันจะเติบโตมากขึ้นในส่วนสุดท้ายนะครับทางนักวิเคราะห์ก็ได้ถาม SanDrive ว่าเอ้ยการเติบโตที่ดีขนาดนี้ความมั่นใจมากขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงยังไม่เพิ่ม CAPEX นะครับหรือว่าการลงทุนสร้างโรงงานต่างๆนะครับซึ่ง SanDrive ก็ได้ตอบแบบ conservative นิดๆนะครับว่าในระยะยาวเนี่ยเรายังมองว่าการเติบโตต่างๆเนี่ยมันอาจจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับมันอาจจะเติบโต สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่นั่นเนี่ยทำให้เราจะต้องระมัดระวังในการใช้เงินนะครับเราคงไม่สามารถทุ่มเงินไปเลยนะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะว่า demand เป็นของจริงนะครับจนกว่าจะถึงจุดๆนั้นนะครับที่ SanDrive มองว่า demand ของ เอ ไอ นะครับจะต่อเนื่องยาวไปเรื่อยๆเนี่ยถึงตอนนั้นเองเนี่ยทางบริษัทจะมีการประกาศนะครับการลงทุนที่มั่นใจแน่นอนนะครับว่าทุกคนจะต้องเชื่อมั่นว่า SanDrive จะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรม NAND ในอนาคตแน่นอน เปรียบเทียบไตรมาสของ Micron นะครับในไตรมาสล่าสุดในเดือนธันวาคมนะครับที่ประกาศ Guidance ที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับก็คือการประกาศเพิ่มขึ้นของรายได้นะครับมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในไตรมาสต่อมานะครับกำไรขั้นต้นนะครับจาก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงขึ้นไปถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็กำไรต่อหุ้นจาก สี่จุดเจ็ดแปด เนี่ยเพิ่มถึง แปดจุดสี่ นะครับก็คือเพิ่มขึ้นใกล้เคียงกันเลยนะครับ Margin ก็เพิ่มรายได้เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็กำไรต่อหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ Micron เนี่ยเขาผลิตทั้ง ดี แรม NAND แล้วก็ เอช บี เอ็ม ใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทาง ซี อี โอ ของ Micron เนี่ยเชื่อว่านะว่า กว่าจะถึงปี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ย demand จะมากกว่า supply ยาวๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง สองถึงสาม ปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น SanDrive นะครับ Samsung หรือว่า Micron เองเนี่ยน่าจะทำกำไรนะครับให้กับบริษัทได้แบบเป็นกอบเป็นกำแน่นอนนะครับ กับราคาสินค้าที่จะพุ่งขึ้นสูงแบบนี้ ในส่วนของ Bernstein นะครับก็ได้ตอกย้ำนะครับ margin ที่สูงของ SanDrive นะครับว่าไม่ได้เกิดขึ้นในปี สอง ปีแค่นั้นนะ ปี ยี่สิบหก เนี่ยภาพรวมจะอาจจะเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าปี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะสูงถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ต่อเนื่องยาวไปจนถึงปี ยี่สิบเก้า สี่ ปีข้างหน้า ทุกอย่างดูดีขนาดนี้นะครับ ทาง เอ็ม เอส Research นะครับ หรือว่า Morgan Stanley เนี่ย ก็ได้ปรับราคาเป้าหมายของ SanDrive นะครับ โดยคิดจาก เอฟ ซี เอฟ ดี ซี เอฟ valuation ไปแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ราคาเป้าหมายเนี่ยประมาณ แปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันล่าสุดเนี่ยประมาณ ห้าร้อย เหรียญนะครับ นั่นหมายความว่าจะมีupside สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่ง bull นะครับ ถ้า อี พี เอส เนี่ยทำได้สูงจริงเนี่ยราคาอาจจะไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญได้เลย เห็นผลประกอบการที่ดียอดเยี่ยมแบบนี้นะครับ พอหันไปมองนะครับหุ้นที่ตัวเองถืออยู่นะครับ อย่าง เอ็ม ยู หรือว่า Micron เนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในไตรมาสต่อไปเนี่ยผลประกอบการของบริษัท Memory แทบทุกบริษัทนะครับน่าจะพุ่งแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ ทั้งตัวรายได้นะครับที่อาจจะเติบโตมากกว่า สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ และก็กำไรนะครับที่น่าจะเติบโตพร้อมรายได้อีกด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าความต้องการเนี่ยยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับ เชื่อว่าทุกๆ บริษัทนะครับ Hyperscale OpenAI นะครับ Anthropic นะครับหรือว่าบริษัท เอ ไอ หลาย ๆ บริษัทเนี่ยต้องการที่จะเป็นผู้นำเรื่อง เอ จี ไอ ให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยจะแพงก็ต้องซื้อครับ จะต้องเร่งสร้าง Data Center เนี่ยให้ทันความต้องการนะครับ สร้างพลังงานประมวลผลนะครับ ให้สามารถ Training เอ ไอ นะครับ แล้วก็ทำการ Inference เอ ไอ เนี่ยให้ เอ ไอ เนี่ยเข้าสู่คำว่า เอ จี ไอ ได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับ ซึ่งการคาดการณ์ลึกๆ ในมุมส่วนตัวของผมนะ ผมเชื่อว่า เอ จี ไอ เนี่ยอาจจะยังสร้างไม่ได้นะครับภายในปี ยี่สิบหก นะครับ แต่ปี ยี่สิบเจ็ด ปี ยี่สิบแปด เนี่ยก็น่าจะเริ่มเห็นผลแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่าสายป่านการเงินของแต่ละบริษัทเนี่ยจะยาวถึงตรงนั้นหรือเปล่านะครับ OpenAI เนี่ยจะอยู่รอดถึงปี ยี่สิบแปด หรือเปล่านะครับ ด้วยอัตรา burn เงินสดแบบนี้นะครับ กับการที่เขาจำเป็นต้องชะลอเรื่อง ไอ พี โอ ออกไปก่อนนะครับ เพราะอาจจะยังไม่มั่นใจก็ได้นะครับว่า score balance sheet นะครับหรือว่า financial sheet ทั้งหมดของตัวเองเนี่ยน่าสนใจมากพอนะครับที่จะ success ในการทำ ไอ พี โอ หุ้นบริษัท OpenAI ของตัวเองหรือเปล่า แน่นอนว่าในมุมของการลงทุนนะครับ การที่ เอ็ม ยู ขยายโรงงานนะครับ SanDrive พยายามทำให้ธุรกิจนี้ไม่ได้เป็น cycle นะครับ เราอาจจะต้องกลับมามองนะครับว่าธุรกิจ Memory หรือว่าหน่วยความจำเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น cycle นะครับเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับ การถือหุ้น Memory หรือว่าหน่วยความจำเนี่ยอาจจะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยมีโอกาสโตหลายเท่าในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้ ศึกษาก่อนลงทุนเสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ